ครับวันนี้เอ่อ คุณพ่อกับคุณแม่ไปหาเห็ดมาวันนี้ มีแต่เห็ดโคนเลยครับ เนี่ย
โอ้ยคืนจีเลย
เห็ดเห็ดโคนเต็มกระตาเลยพี่น้องนี่
เปิดต้องครบลูกพี่ เจ๊เองเราเอง
เห็ดตะไคร้ก็ได้อู้เห็ดตะไคร้นี่ดูทีครับไข่มีแต่สวยๆเลยครับนี่
ลก ใครก็เมียนนะ
เต็มจังไงผัดต้มจังไงมองตีจังไงอย่าง
สวยมากครับนี่
สี่ขาขาสงดกับจังไง
ดำกัดจุน
อุปวงถมมันเนาะ
แต่เวียละออฮะนะ
แล้วลง เห็ดตะไคร้สวยมาก
แต่เวซี เวละออแต่เวซีมจังไงวะ
เบอร์พัดเบอร์พัดก็เออพัดสรอจะแน่นี่พัดพัดเพชรน่ะ
อูสลอดอะโดม
ขาลองซีลองปีบดอง
อนุวิเจือมเหรอไว้ก็จะเนาะฮะ แช่ตึกตุกเนาะแช่ตู้เย็นตุกก็เลี้ยงตึกตุกไม่เจือม
เมียนเมียนเธอองตีหอยสี่บานพวกนอกนั้นผัดเลยสี่ปีบดองหอยไม่ กินเกิดวะคาน เวียเฮิ
โอ้เด็กใคร
โอ้เสียดายไปสักกระทูบาทา
นเธอ
โอ้ละออแหละช่วงนี้แม่น นี่มีแต่
จับไรข้างจับรู้ เคยมวยปะน่ะประมูลประเอม
อันนี้ก็กินได้นะครับนี่
เอายังบ้านมวยเนี่ยนุ่ม
นี่เห็ด
พอแล้ว
ไม่จักอันนี้ตัวอันนี้มีมีแต่เห็ด เห็ดโคนเลยครับนี่
โคนเห็ดรูมกรมอ่ะ
เอะเอะนะห้ามกินนะเอะเอะ
โอ้เห็ดโคนสวยมากมัน ไม่โดนฝน โอ้มีเห็ดละโงกด้วยโอ้โหนี่
หกยักษ์
โอ้ตะตะเกาได้เห็ดสวยๆจังงั้นเลย <laughs> โอ้นี่
กมูลประเอม
อากระมงกระหอม โอ้นี่มีแต่เห็ดมีแต่สวยๆครับนี่
ก็มูรวยจ้ะเนาะอาทิ
กมูลประเอม
ดูดิครับ
เวรี
เห็ดพังโพพังโคนนี่
ส่ง
โอ้เห็ดแกได้นี่เยอะนะนี่กระงอกสงสัยโอ้นี่โอ้นี่ โอ้ยคุณพ่อได้แต่เห็ดสวยๆเลยวันนี้ <laughs> นี่มีแต่เห็ดไอ้นั่น
อันนี้อะไรกระทู้หรือเปล่า
โอ้นุกงกเรา
โอ้เห็ดสวยๆนี่ดู
เนี่ยอากระทู้นะซีขาขาคาเรา
ปวงล่อรอแล้วแม่นไหมแม่นะ
ดูต่อ
อะไร
เดี๋ยวปรุงแต่
เมียนตะพวงเจ๊พงกีบไป
อันหน้าคากระงอกแน่เลย
จึงเวงตรองมู
อู้เด็กเต้ที่โอ้ยเด้งบันเสือบันซีเต้
นุกบัก
ตัดขาดนะ
โอ้นุกทูรอรอลอง
กระทู จบแล้ว
โอ้นุนอมุย
ห้ามกินนะห้ามกินนะ
นายเอ้ย
โอ้เห็ดตะไคร้ก็สวยนะครับนี่เห็ดรวมเห็ดโคนเนี่ย
เอะเอะนะเอะเอะนะห้ามกินนะ
อันนี้
เออ ห
นี่กระมวล
อมหอมหอม
เห็ดผึ้งขาแดงเนี่ย ดอกมันจะแหลมแหลมข้างบนนะครับอร่อยนะครับ มีอันเล็กถ้าเล็กมันจะแดงอย่างเงี้ย
ดำกระจึงอันที่เรา
นี่ถ้าถ้าเล็กมันจะแดงแดงสวยมาก
ตะเกาวัน
นี่
นี่เนเจียลิคาตะกรูปเลยไหมคาตะตุย
โอ้เวียก็อีกเนาะ
ตะเกาเจ เกิดกัดแต่นี่จักเธอมันเชิญลิง
เจียสวัก
เจียลีกริง
จะหนักขลังที
อู้นี่ เห็ด
เตตุ้ยหยาบ
มีตั้งละโงกขาวละโงกเหลืองครับ
แต่มือเตาตุ้ยไหมนะแต่
ตุ้ยขลัง
จักเตาท่มเจินหยาบเจียลเจียลกวาง
ละโงกเหลืองละโงกขาว
สิสันเตา
นู่เหมือนจะไหนวะเหมือน
โหยู่เลย
นี่เตจะลาย
เหมือนเจมเจเวียมสวัสดี
มันเจียมมาពីណា
เด้งโอ้ยเหมือนรา
โอ้มัน ស្រុក
ว่าน้องตู้เย็น
เหมือนเจมไห้ เหมือนซีหัวหารเวียกเวียมสวัสดิ์อย่างนู้นนี่ อู้นี่เห็ดละโงกมีแต่ไข่เลยพี่น้อง
ยังไม่ดักตึกสงอเฮ็ดยังเซนเซนตาประภูมิจ้ะสง
เออสับตะซบสับเธอจอยแหกเธอสุก
มีทั้ง
เฮกสงอฮอตเรียก
เธอเธอต้มต้ม
เห็ด
กระโอด
เปื่อยนะต้มแซ่บนะแม่
ละโงกขาวละโงก
หน่อย
โอ้จะไงนะตะซบชอบ
ยังเซนตา
นี่อู้เห็ด
เธอจอย
ประภูมิสงอดจ้ะ
โคนก็เยอะแยะเลยครับ
สงอรุย ตะซบสงอรุยเยมาแหก
เฮกจับเฮกสงอด
เธอยังเซนยาตาจ้อย
ฮอตตึก
อันนี้ประสันเบลเล
ยายหลักชอบเธอนะ
เซนดตา
รามเคยเคย
เธอแต่เจ้าหอยหลัก
ประสันเบล
ในในจะเอิงเสาจะเอิงก็จะโอตจะสงอตตังน้ำหอย
เนี่ยไข่ประมาณเนี้ยอร่อยนะ
จ้ะ
เออลิงเอ็ดเอาเฮ้ย
เห็ด โอ้ยเห็ดงามๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยนี่ช่วงนี้ก็ขึ้นนะครับ
โห
ก็เริ่มบัดทาง Buriram กันนี่
โห
ไรรม นี่ก็คัดขากันต่อนะ